สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับรายการ The Money TV Online นะวันนี้ก็มีแอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้ก็มีชื่อว่าแอป Lucky Winner นั่นเองนะครับผมแอป Lucky Winner นะครับก็จะเป็นแอปเล่นเกมอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าจะเล่นเกมยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับก็หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการ ดาวน์โหลดแอปนะครับติดตั้งลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็รอระบบเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมให้เต็มหลอดนี้นะครับเมื่อเต็มหลอดแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับระบบเขาก็จะพาเราเข้าสู่หน้าของเกมนะครับผมแอปนี้นะครับก็จะเป็น เวอร์ชั่นภาษาไทยนั่นเองนะครับผมแอปนี้นะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าของแอปเขานะครับก็จะมีวิธีการบอกนะครับว่าการเล่นนะครับแต่ละป้ายนะครับทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าเรากดเข้าป้ายนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่าลองขูดและชิงรางวัลก็คือเขาจะให้เราขูดดูนะครับเราสามารถจับภาพ3ภาพให้ตรงกันนะครับก็คือเราชนะรางวัลนั่นเองนะครับผมในการสะสมแต้มนะครับแอปนี้นะครับถือว่าสะสมแต้มง่ายมากนะครับแล้วก็ได้แต้มเยอะมากพอสมควรนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเราได้แต้มเยอะแล้วเนี่ยนะครับการแลกรางวัลนะครับก็มีจำนวนแต้มที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราขยันเล่นเนี่ยนะครับก็ อาจจะถึง ยอดที่เขากำหนดไว้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ ด้านล่างหน้าจอของเรานะครับให้เราไปที่ด้านล่างหน้าจอนะครับก็ ไปที่ โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับก็คือกดไปที่คำว่าฉันด้านล่างนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับหน้านี้เขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยว่า ยอดคะแนนเราเท่าไหร่นะครับยอดเงินเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น user ID ของเรานะครับที่เราเข้ามาแรกๆเรายังไม่ทำการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับระบบเขาจะขึ้นแบบนี้ให้เราเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ปุ่มล็อกอินนะครับผมแอปนี้นะครับสามารถล็อกอินได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือช่องทาง Google นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการลงทะเบียน ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นเป็น user ID ของเรานะครับเป็นชื่อเราตรงนี้นะครับปุ่มล็อกอินตรงนี้นะครับก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับด้านล่างลงมานะครับก็คือจะเป็นปุ่มถอนเงินตรงนี้นะครับก็คือถอนตัวนะครับเขาจะเขียนว่าถอนตัว นะครับก็คือปุ่มถอนเงินนะครับส่วนรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับด้านล่างลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มติดต่อ ติดต่อเรานะครับ ก็คือสามารถติดต่อทาง แอปเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตั้งค่าเสียงนะครับ สามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ ถัดล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูเองแล้วก็ กฎของแอปเขาด้วยนะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับ เขาจะบอกเวอร์ชันแอปนั่นเองนะครับผม รายละเอียดต่างๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับ สนใจที่จะศึกษาดูนะครับ ก็ลองเข้ามากดดูแล้วกันนะครับผม ทีนี้ผมจะเข้าไปให้ ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่า ในหน้าถอนเงินเนี่ยนะครับ ในหน้าถอนตัวเนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ เขาจะบอกเลยว่า มียอดเงินเนี่ยทั้งหมดในการถอนเงินเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ 2 ยอดนะครับ ก็มี 5 ดอลลาร์กับ 10 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ 5 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ จะ ยอดคะแนนเนี่ยจะ มีทั้งหมดนะครับ 25 ล้านนะครับผม ส่วน 10 ดอลลาร์นะครับ ก็ 50 ล้านนั่นเองนะครับ ก็คงจะเป็นล้านเนาะ 50 ล้านนั่นแหละนะครับ ก็ แอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้ เข้าช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ PayPal นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราสะสมแต้มครบแล้วนะครับ ก็ให้เราไปใส่ อีเมล PayPal ของเราตรงนี้นะครับ 2 ช่องเลยนะครับ ด้านล่างเป็นการยืนยันอีเมล PayPal นะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ถอนตัวนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ว่าคุณได้ป้อนบัญชี PayPal ที่ถูกต้องและจะได้รับการถอนภายใน 3-5 วันทำการนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าบัญชีของคุณนะครับ จะถูกหักโดยอัตโนมัติ หากคุณมีคำถามใดๆ อย่าลังเลที่จะติดต่อเราผ่านทางอีเมลนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราถอนเงินไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มันมีปัญหาหรือว่าแอปเขามีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถติดต่อไปที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แอปนี้นะครับถือว่าค่อนข้าง support ได้ดีมากนะครับ ก็เขาจะทิ้ง ข้อมูลการติดต่อของแอปเขาเนี่ยนะครับ ไว้ให้เราติดต่อกับทางแอปเขานะครับ ใครมีปัญหาอะไร สงสัยอะไรในระหว่างการเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครสอบถามเข้ามาใต้ล่างคลิปนะครับ ใต้ล่างคลิปก็สามารถติดต่อเขาทางแอปเขาได้โดยตรงเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากติดต่อทางแอปเขานะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการนะครับ ติดต่อ ทางแอปเขาให้นะครับ ก็จะ นำปัญหาของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปถามเขาให้แล้วจะหาคำตอบมาให้ละกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับหน้ารายละเอียด ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็การถอนเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ให้เราไปดูที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ หน้าหลักนะครับ หน้าหลักวิธีการเล่นนะครับ ก็จะเป็นหน้าเล่นเกมทั้งหมดนะครับ ป้ายพวกนี้นะครับ ก็สามารถ ขูดป้ายได้เลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าชนะ 100,000 นะครับ ขูดและจับคู่ 3 สัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ก็จะมีรูปมือพวกนี้ขยับ สอนให้เราขูดนั่นเองนะครับ ผมเราก็ลองขูดดูนะครับ จับ คู่ได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ เขาจะบอกว่า เราชนะนะครับ เขาจะถามว่าให้เราเนี่ยแลกรางวัลไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะครับก็กดไปนะครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราคะแนนเราเพิ่มมา160,000แล้วนะครับเมื่อกี้เราจับคู่ได้เนี่ยก็จะได้เงินมาได้คะแนนมา100,000นะครับพร้อมกับ ยอดคะแนนรางวัลอีกในป้ายนี้นะครับก็ได้มา160,000นั่นเองนะครับ ส่วนยอดเงินตรงนี้นะครับเขาก็จะแปลงให้เราทันทีนะครับพร้อมกับยอดเงินตอนนี้เราได้มา 0.5 แล้วนะครับ ลองขูดอีกป้ายหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ เล่นเกมนะครับง่ายมากนะครับ ลองอีกสักป้ายแล้วกันนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาคั่นบ้างนะครับเป็นบางช่วงเนาะนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญโฆษณานะครับผมอาจจะมีโฆษณาขึ้นมาคั่นบ้างนะครับก็คงไม่เป็นไรเนาะนะครับ ใครที่เล่นแอปพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะชินเนาะนะครับกับโฆษณานะครับแอปพวกนี้นะครับ โอเคทีนี้เมื่อเราดูโฆษณาจบแล้วนะครับก็ให้เรากดกากบาทออกไปได้เลยนะครับเราสามารถขูดได้เรื่อยๆนะเพราะว่าป้ายมันเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเรากดดูวิดีโอเนี่ยนะครับเราจะได้รับคะแนน2เท่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มนะครับ โอเคทีนี้นะครับ กดมาหน้าหลักนะครับไปดูป้ายอื่นบ้างนะครับป้ายบนเนี่ยจะเป็นการขูดภาพนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็น Lucky Lotto นะครับ Lucky Lotto เนี่ยนะครับก็จะเป็นการที่จะให้เราเนี่ยนะครับทายจำนวนตัวเลขนะครับทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับเขาจะบอกว่ายอดคะแนนนะครับ1 จับคู่นะครับ2จับคู่เนี่ยเขาจะบอกทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราจับคู่ได้5คู่เนี่ยจะได้รางวัลทั้งหมด50ดอลลาร์นั่นเองนะครับถ้า6คู่เนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เราเลือกไปเลยว่าเราชอบหมายเลขอะไรบ้างสุ่มเลือกไปเลยครับตามที่ท่านผู้ชม ชอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเลือกครบ5ตัวเลขนะครับให้เรากดไปที่ดำเนินการต่อนะครับก็จะมีปุ่มตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับให้เราเลือกไปนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ดำเนินการต่ออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะครับก็จะ เป็นหมายเลขของคุณขึ้นมาตรงนี้นะครับเขาจะประกาศผลในการนับถอยหลังอีกประมาณ15ชั่วโมงนะครับ เราก็รอไปนะครับตอนนี้ก็กดดำเนินการต่อนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดไป ดูวิดีโอก่อนก็ได้นะครับการทายเลขลอตโต้พวกนี้นะครับจะเป็นอารมณ์เดียวกับการซื้อลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ ครั้งแรกนะครับหมุนฟรีนะครับก็ลองหมุนไป ได้เพิ่มมาอีก 10,000 นะครับ ประมาณนี้ ครั้งถัดไปเนี่ยนะครับ เราสามารถดูวิดีโอแล้วเราก็สามารถหมุนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การหมุน วงล้อนั่นเองนะครับ ก็ไปอย่างเร็วเลยนะครับ ส่วนป้ายด้านล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นการขูดป้ายเหมือนกันนะครับ ด้านล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นการขูดป้ายทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นป้ายพวกนี้ก็คือการขูดป้ายทั้งหมดนะครับ ป้ายพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีพวก ป้ายตัวที่ขูด บัตรข้างหลังเนี่ยนะครับ ขูดป้ายพวกนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยจะมีแผ่นป้ายด้านหลังเนี่ยให้เราขูดอยู่จำนวน เยอะพอสมควรนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับเผื่ออาจจะเป็นทางเลือกนะครับของใครบางคนนะครับ ที่สนใจแอปแนวนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ แอปนี้นะครับ ก็ขออธิบายคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ก็ อย่าลืมดาวน์โหลดเข้ามาเล่นกันเยอะๆละกันนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอย้ำนะครับแอปนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังสนใจแอปหาเงินออนไลน์ประเภทนี้อยู่นะครับ บางคนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจกับแอปนะครับ หรือว่าไม่เชื่อนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าแอปเขาจะ จ่ายเงินจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องโหลดเข้ามา ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับ ใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมเองนะครับ ในการโหลดแอปแต่ละแอปเข้ามานะครับ ว่า โหลดเข้ามาแล้ว เขาจะจ่ายเงินจริงไหมนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วเนาะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ ลองดาวน์โหลดเข้ามา ลองเล่นดูเพราะมันเป็นแอปฟรีนะครับ ก็อาจจะเสียเวลาแค่เล็กน้อยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ